สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Democracy X Innovation ครับผมช่วงนี้พวกเราก็อาจจะไม่ได้เจอกันทุกสัปดาห์แล้วนะครับนะต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะ เพราะว่าสล็อตเวลาต่างๆ อาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามมาบ่อยที่สุดเท่าที่จะมาได้นะครับนะจะพยายามให้ครบทุกอาทิตย์นะครับนะวันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณคุณเฟิร์สครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
คุณเฟิร์สก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับนะก็เป็นหมู่เฮานั่นเองนะครับนะที่มีส่วนร่วมใน Infinity Podcast ของเรานะในซีรีส์ของเรานั้นหลายๆครั้งนะครับคุณเฟิร์สก็ได้ข่าวว่าเป็นนักเขียนแล้วก็เคยพูดอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมวันนี้นะหลังจากที่ได้ร่วมงานกับคุณเฟิร์สได้ร่วมงานกับคุณเฟิร์สเป็นครั้งแรกนะก็ได้เห็นหน้าค่าตากันก็เลยเห็นว่าคุณเฟิร์สนั้นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการลงพื้นที่กับกลุ่มชาติพันธุ์นะครับนะก็งานของเรานั้นที่เราไปกันมาเนี่ยก็คือไปถามความคิดเห็นนะไปทำ focus group นะครับนะกับกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มชาติพันธุ์เลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่คุณเฟิร์สนั้นเนี่ยได้พาพวกผมนะครับนะไม่ใช่ผมคนเดียวก็พาทีมอีกตั้งหลายคนนะขึ้นไปบนดอยนะครับนะที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่พาผมขึ้นไปเลยผมก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้ผมจะมีโอกาสได้ได้ขึ้นไปทำงานนะนะขึ้นไปเที่ยวมันก็คงมีบ้างแต่ขึ้นไปแบบโอ้โหไปทำงานไปเจอพบปะกับประชาชนผู้คนเหล่านี้แล้วก็ถามความคิดเห็นนะหรือว่าไปเจอกับพระนะครับนะได้พูดได้คุยกันหลายเรื่องหลายราวก็สนุกสนานกันดีมากนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญคุณเฟิร์สนะครับนะมาพูดคุยกับพวกเราสักนิดนึงนะครับนะอาจจะเป็นการไม่ถึงขั้นเป็นสัมภาษณ์จริงจังหรอกก็ชวนคุยกันไปเล่นๆนะครับเหมือนสภากาแฟไปนะอยากจะให้คุณเฟิร์สแนะนำตัวนิดนึงกับคุณผู้ฟังครับผม
อย่างอย่างที่คุณไอซ์กล่าวไปตั้งแต่แรกครับ ก็คือเป็นคนที่ทำงานอยู่ใน field เรื่องของการวิจัย ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเป็นน้องใหม่ละกันนะครับ คือมีประสบการณ์ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ว่าเพิ่งเพิ่งได้เริ่มเข้าไปแล้วก็ได้แบบสัมผัสกับ field วิจัยที่เป็นเชิงพื้นที่แล้วก็เป็นชาติพันธุ์ด้วย ก็ปัจจุบันก็ field หลักๆก็อยู่ในเชียงใหม่เป็นหลักเลยครับ เป็นเป็นมนุษย์เชียงใหม่อย่างแท้จริงนะครับ ก็อยู่เชียงใหม่มาตลอดชีวิตเลยนะครับ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ก็คือยังทำงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเชิงพื้นที่แล้วก็กลุ่มวัฒนธรรมต่างๆเรื่อยๆ มีงานเคยเขียนเล็กๆน้อยๆครับที่เกี่ยวกับชาติพันธุ์บ้าง ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ disclaimer ไว้ก่อนว่าแบบไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้จบโดยตรงมาเนาะ แต่แค่เคยเคยทำงานเฉยๆ
ครับก็จริงๆเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับนะเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญมากมายเดี๋ยวก็จะเวียนหัวนะครับนะเพราะพวกเราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับเราก็คุยกันแบบผู้ที่มีความกระหายใคร่รู้ในความที่เราเป็นผู้อยากรู้นะครับเราเป็นผู้ศึกษานะครับนะก็มีความสุขนะฮะในกับการที่ได้ศึกษาเรื่องนะครับแต่เห็นคุณเฟิร์สเล่าให้ผมฟังว่าคุณเฟิร์สก็ได้เข้าไปทำงานในเรื่องของการศึกษาใช่ไหมคือไม่คุณเฟิร์สเนี่ยอ่าโอเคผมจะเล่าฟังนิดนึงว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่ในคณะรัฐศาสตร์ใช่ไหมเรียนปริญญาตรีปริญญาโทในสาขาวิชารัฐศาสตร์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับการเมืองการปกครองเหล่านี้นะก็เหมือนเหมือนกับพวกผมนี่แหละนะครับนะคล้ายๆกันนะแต่ว่าคุณเฟิร์สก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ของการศึกษาด้วยไหมอย่างเช่นพวกคณะศึกษาศาสตร์อะไรเงี้ยลองลองเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าการทำงานแบบนี้มันมันแตกต่างกับสิ่งที่เราเรียนมาไหมในในรัฐศาสตร์เนี่ยเหมือนเหมือนมันข้ามสายไปไหมฮะ
เอาจริงผมผมคิดว่ามันมันค่อนข้างใกล้ใกล้กันใกล้กันในในเชิงที่เป็นเรื่องของไอเดียนะเพราะแน่นอนหลักที่ไปอยู่มันไม่ได้เป็นศึกษาศาสตร์ที่เป็นในเชิงเทคนิคขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นเป็นสังคมศึกษาครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันมันคาบเกี่ยวในสาขาที่เป็นสังคมศาสตร์เนาะสังคมศาสตร์แล้วก็มนุษยศาสตร์นะครับก็คือหลักๆเนี่ยโชคดีที่ทีมที่ทำด้วยที่คณะศึกษาศาสตร์เนี่ยเขาเป็นงานเชิงพื้นที่แบบโดยตรงเลยครับคือเป็นการพัฒนาครูนะครับเพื่อที่จะคือแน่นอนแหละคณะศึกษาศาสตร์เขาเขาเป็นคณะที่ ผลิตครูใช่ไหมครับจะเตรียมเด็กให้ให้จากนักศึกษาเนี่ยกลายเป็นนักศึกษาฝึกสอนก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยเข้าไปสู่ในระบบที่เป็นระบบการพัฒนาครูอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยแต่ระหว่างทางเนี่ยคณะศึกษาศาสตร์ต้องต้องต้องจัดการให้ครูที่อยู่ในภาคเหนือใช่ไหมครับมหาลัยเชียงใหม่แน่นอนละเขาเขาเป็นเป็นฮับของของภาคเหนือเลยเนี่ยจะทำยังไงให้เด็กจบไปแล้วพร้อมและเข้าใจในพื้นที่ที่โรงเรียนที่เขาจะต้องไปอยู่เพราะโรงเรียนเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับชุมชนแน่นอนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ห่างไกลไงครับโอ้โหโรงเรียนนี่เป็นเป็นจุดสำคัญเลยนะเป็นจุดรวมพลเป็นมีปัญหาอะไรก็วิ่งเข้าหาครูก่อนเลยครับในในในพื้นที่ที่เป็นชุมชนใหญ่ๆก็จะไม่ค่อยเห็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดชุมชนเล็กๆเนี่ยโรงเรียนเป็นเป็นส่วนสำคัญนั้นเขาต้องทำไงให้ครูเนี่ยสามารถอยู่กับชุมชนได้ไม่ไม่ไม่งอแงกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ หนึ่งในภารกิจนั้นก็คือก็คือครูที่จะต้องไปอยู่ในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นอย่างเช่นพูดง่ายภาษาเราๆนะก็แบบบนเขาอะไรเงี้ยหรือว่าบนดอยอะไรประมาณนั้นเนี่ยก็คือก็ต้องสอนให้ให้ครูนั้นเนี่ยไปคุ้นชินกับบรรยากาศที่จะขึ้นไปสอนอย่างนั้นใช่ไหมฮะก็เลยก็เลยได้ได้เข้าไปทำตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ส่วนหนึ่งอีกอีกส่วนหนึ่งที่ที่ยิ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ให้ครูที่เขาไปอยู่ในชุมชนสามารถใช้ชุมชนเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้จริงๆได้
อืม อื
เพราะว่าเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาอยู่กับชุมชนเป็นหลักใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจชุมชนเลยเนี่ย
มอืม ครับ ครับ
มันก็ไม่มีประโยชน์ที่เขาจะต้องเรียนเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเรียนมันห่างไกลจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่
อืม แต่ว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่น่าสนใจนะครับการการเรียนรู้ชุมชนเหล่านี้นะแต่แต่ถามอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับนะก่อนก่อนที่เดี๋ยวเราจะอาจจะกลับมาเรื่องนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าผมอยากจะถามว่าคุณเฟิร์สเนี่ยได้ขึ้นไป คลุกคลีหรือว่าเข้าไปรู้จักศึกษากับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยครั้งแรกเนี่ยยังไงฮะมันถึงถึงถึงเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะวงการนี้ได้เพราะว่าเพราะต้องเกริ่นให้ท่านผู้ฟังฟังว่าตอนที่ผมขึ้นไปกับคุณเฟิร์สเนี่ยก็คือเขามีความแบบรู้จักมักคุ้นกับชาวบ้านรู้จักมักคุ้นกับคนพื้นถิ่นเหล่านั้นเนี่ยนะค่อนข้างดีอะไรเงี้ยแสดงว่าไปมาหลายครั้งแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะคือเป็นคนที่ผมให้ความชื่นชมมากเลยนะขึ้นสี่ชั่วโมงกลับสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นผม <laughs> เป็นผมผมไม่มีความอดทนมากขนาดนั้นนะคือแบบแสดงว่าไปมาหลายครั้งแล้วนี่นี่มีที่มาที่ไปยังไงครับที่ที่ที่ไปที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา
เริ่มเริ่มจากคณะศึกษาศาสตร์เลยครับก็คือใช่ตอนนั้นคือเหมือนกับว่าเรามีโปรเจกต์ร่วมกันกับกับที่เป็นพี่ๆที่เป็นนักศึกษาปอเอกแล้วก็เป็นอาจารย์ในคณะศึกษาศาสตร์ที่เขาอยากเขียนทุนเพื่อที่จะขอโครงการวิจัยตอนนั้นเนี่ยมันมีโปรเจกต์หนึ่งที่ที่จังหวัดทำทำร่วมกันกับภาครัฐนะครับที่เป็นนโยบายก็คือเรื่องของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาหรือที่เรียกว่า
อ๋อโอเค
education sandbox ครับเอาง่ายคือ sandbox มันก็คือลานทรายใช่ไหมครับคือจะทำอะไรก็ได้คือเป็นเป็นพื้นที่จำลองขึ้นมาก็คือเขาจะทดสอบว่าถ้าเกิดเราทำให้เชียงใหม่เนี่ยเป็น
อืมอืมโอเค อ๋อ
sandbox ที่ ให้ท้องถิ่นจัดการศึกษาเองดูซิมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม อืมโอเค
ลองขอทุนภายในธีมธีมนี้ดูครับสุดท้ายแล้วก็ก็ผ่านนะครับก็คือได้ได้ทุนวิจัยมาก้อนหนึ่ง
อืม
เราก็ตอนนั้นยังยังเรียนอยู่ครับเป็นเป็นนักศึกษาปริญญาโทก็เขาดึงตัวไปดีกว่านะครับว่า
อืมอืม
อ่ะไหนๆก็ช่วยเขียนตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนี่ยก็ไปช่วยทำวิจัยเป็นผู้ช่วยวิจัยให้หน่อยอะไรเงี้ยครับก็ก็รับผิดชอบในส่วนของพื้นที่กัลยาเลยก็คือกับทีมหนึ่งทีมร่วมกันกับคณะสาขาสังคมศึกษาเลยครั้งแรกผมก็ไม่เคยไปเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปก็รู้สึกว่าไม่ไกลหรอกดูจากแมปไม่ไกล
ครับ อืม อืม อืม
ร้อยกว่าโลเองแป๊บเดียวใช่ไหมฮะเฮ้ยร้อยกว่าโลเองแป๊บเดียวโอ้โหพอไปจริงๆเนี่ยมันยาวนานมากเป็นการนั่งรถ
<laughs> ครับ ครับ
ตอนนั้นผมจำได้ผมออกครั้งแรกครั้งแรกนี่ออกไปตอนตีห้า
อืม
เพราะวันนั้นเราต้องไปถึงประชุมเช้าไงครับกับ
โอ้ ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแรกๆเนี่ยเราเราเริ่มต้นที่เข้าไปในโรงเรียนก่อนเลยเพราะว่าเราทำเรื่องการศึกษาใช่ไหมครับนั้นโรงเรียนเป็นพื้นที่หลักที่เราเข้าไปก่อนนั้นชุมชนเรายังเรายังไม่รู้จักเลยไปในโรงเรียนก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจว่าตอนนี้เราเข้ามาเพื่อที่จะทดสอบหรือทดลองนะครับเรื่องของของโปรเจกต์นี้ว่าเราจะพัฒนานักศึกษาครูให้ให้สามารถใช้พื้นที่ในการจัดการศึกษายังไงบ้างครับให้ให้เหมาะสมกับเด็กกัลยาแล้วก็ชุมชนในกัลยาอย่างเงี้ยครับก็เริ่มเริ่มจากตรงนี้ก่อน
อืม อืมแล้วก็คือก็อ๋อก็เลยก็เลยเข้าไปเข้าไปโรงเรียนก่อนเลยนะเหมือนเหมือนที่เราไปทำกิจกรรมกันก็ไปที่โรงเรียนใช่ไหมฮะก็เลยเข้าไปเป็นในโรงเรียนเป็นที่แรก
เป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็นฐานบัญชาการจุดแรกเลยก็คือให้แล้วค่อยให้ครูที่เขามีประสบการณ์ในพื้นที่ครับค่อยพาเราไปรู้จักว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรที่นี่คนเขากินอะไรที่ไหนอะไรครับเพราะว่าเราเราใหม่มากเลยแล้วก็ไปแล้วก็เขาก็พาเราไปร้านอาหารตรงนี้นะแล้วเราก็เริ่มรู้จักพระครับรู้จักผู้นำรู้จัก
อืมโอเค อืม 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 อืม
กลุ่มคนต่างๆในชุมชนเรื่อยๆ
แนะแนะนำว่าใครขึ้นไปบนอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับก็แนะนำว่าเป็นครัวริมทุ่งนะฮะนะพวกเราอยู่กับครัวริมทุ่งมาประมาณสามมื้อนะครับวันนั้นฝากท้องไว้กับครัวริมทุ่งนะอะไรอะไรที่คุณเฟิร์สคิดว่ามันมีความน่าสนใจมากในในในพื้นที่ที่เราเข้าไปฮะ
คือจริงๆแล้วกัลยาเป็นเอาจริงหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ามีอำเภอนี้อยู่ด้วยคือเพราะว่าชุมชนนี้เนี่ยเพิ่งก่อตั้งแบบประมาณสิบกว่าปีเองครับ
อืม
ประมาณปีห้าสอง ห้าสามประมาณนั้นนะครับก็คือได้ได้ก่อตั้งเป็นอำเภอขึ้นมาก่อนอันนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอแม่แจ่มครับเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอแม่แจ่มแต่
ครับ อ๋อเป็นแม่เจ็บ ครับ
โอ้แม่แจ่มมันใหญ่มากนะครับแล้วแล้วมันมันมันเป็นหุบเขาสลับกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืมอืม
คนที่อยู่กัลยาก็บอกไม่ไหวจะจะไปทำเรื่องทีเนี่ยมันลำบากเหลือเกินก็เลย
อืมอืม อืม
ขอพิจารณาขอตั้งเป็นเป็นอำเภอขึ้นมาแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันจะชื่ออำเภออีกอีกชื่อหนึ่งครับก็จะเป็นน่าจะเป็นวัดจันทร์หรือสักอย่างแต่ว่า
อื ม ครับ อ๋อ โอเค
ต่อมาภายหลังด้วยกระบวนการต่างๆมันก็กลายเป็นกัลยาณิวัฒนาอ่า
ก็ฟังฟังฟังชื่อดูครั้งแรกที่ First มาบอกผมว่าเออเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้กันเนี่ยผมก็เห็นเห็นชื่ออำเภอแล้วผมก็มันมันต้องเป็นของใหม่แน่นอนนะครับเพราะเพราะมันเหมือนเป็นชื่อที่ที่ที่ตั้งมาใหม่อะไรเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือเป็นการที่เขาเรียกว่าคือบางทีประชาชนต้องไปติดต่อกับหน่วยงานของรัฐใช่ไหมหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเพื่อไปทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแอดมินต่างๆเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยนะบัตรประชาชนต่างๆการรักษาพยาบาลเหล่านี้นะครับนะก็บางทีบางทีเรื่องเรื่องเหล่านี้อาจสายคนที่เป็นนักรัฐศาสตร์สายวิพากษ์ใช่ไหมอ่าเขาจะเรียกอย่างนี้นะก็ชอบบอกว่าเนี่ยการที่รัฐมันแผ่ขยายตัวเข้าไปในชุมชนในอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
บางทีมันเป็นเรื่องที่แบบ รัฐเนี่ยเอาอุดมการณ์ความเป็นรัฐเนี่ยไปเผยแพร่เอาไปใส่หัวไปล้างสมองเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่าแต่บางคนก็จะบอกว่าเอาก็นี่ไงมันมันทำให้เขาสะดวกสบายมากขึ้นมันไม่ดีเหรออะไรประมาณนี้บางทีบางคนก็ตั้งโจทย์ประมาณว่าการที่รัฐเข้าไปเนี่ยเอาความเจริญเอาอะไรเข้าไปเนี่ยมันทำให้แก่นแกนสังคมของเขามันเสียหายเอ่อระบบระเบียบวัฒนธรรมประเพณีของเขามันมันมันถูก blend อ่ะถูกสอดแทรกไปหมดอะไรเงี้ยแต่บางบางครั้งเนี่ยปัจจัยพื้นฐานบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ก็ก็ว่าได้นะบางบางทีเรื่องแบบนี้มันก็มันคงไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดใช่ไหมฮะก็ก็อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะที่ที่บอกว่าเออชาวบ้านเขารวมตัวกันเรียกร้องใช่ไหม <laughs> ประมาณว่าแบบเออแบ่งหน่วยงานให้มันเป็นหน่วยทางราชการให้สักอันหนึ่งเถอะอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเดินทางไกลเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปเองโดยใช้รถตู้ขึ้นไปเนี่ยนะก็ยังลำบากขนาดนั้นถ้าเกิดว่าชาวบ้านก็ต้องเดินทางเพื่อที่จะออกไปไหนไกลๆเพื่อที่ไปติดต่อราชการอะไรเงี้ยมันก็น่าจะลำบากมากอยู่คืออันนั้นเป็นเป็นงานวิจัยใช่ไหมที่ที่คุณเฟิร์สไปแล้วก็ไปเหมือนกับทำ sandbox การศึกษาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะแล้วแล้วแล้วมันมันมันได้ผลว่ายังไงบ้างฮะหรือว่าได้ข้อสรุปได้อะไรที่มันน่าสนใจไหมฮะจากการที่ไปทำงานตัวนี้มา
จริงๆเป้าหมายหลักก็คือเราเราอันที่หนึ่งคือเราอยากได้โมเดลนะหมายถึงว่าเราเราอยากได้โมเดลตัวที่สามารถสอดรับกับพื้นที่ได้นะฮะเดียวกันมันก็เป็นโมเดลกลางที่พื้นที่อื่นใช้ได้สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นไอตัวของคู่มือพัฒนานักศึกษาครูที่ที่ใช้ที่ที่เรายังเผยแพร่ภายในเป็นหลักก่อนเนี่ยแล้วก็ลองฝึก
อื ม
นักศึกษาครูดูแล้วเราลองลองอนาคตเนี่ยเราจะอาจจะประเมินเปรียบเทียบได้ว่าไอไอตัวนี้มันได้ผลยังไงบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็กลายเป็นจุดที่ทำให้เราได้เข้าไปอยู่ในกัลยาณิวัฒนาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเราเป็นนักวิจัยพื้นที่เราเราอย่าทิ้งพื้นที่
อืม อืม ครับ อืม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 
เราเราอย่าทิ้งงานเพราะว่าการที่เรากว่าจะได้เข้าพื้นที่ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วการที่เขาจะรู้จักเราและไว้ใจเราเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานานมาก
ครับ อืม
อันเนี้ยไหนๆเราเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะก็ก็จำเป็นที่จะต้องผลักดันให้งานมันมันขยับเป็นเฟสตางๆได้เพราะว่าหนึ่งละเราไม่อยากเสียพื้นที่ไปแน่ๆในการทำการศึกษาและที่สองก็คือว่าเราเห็นว่ากัลยามีศักยภาพพอสมควรในการที่จะทำให้เขาเป็นเป็นหนึ่งละเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้พัฒนาทักษะอาชีพพัฒนารายได้ให้คนได้แล้วก็เลยกลายเป็นเฟสเฟสต่อมาที่ที่เราลงออกมานอกโรงเรียนจริงๆก็คือถือได้ทุนอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วย
อืม่ ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ
นะครับก็กลายเป็นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา
อืม
ก็คือการที่เราบอกว่าเฮ้ยเขามีวิสาหกิจชุมชนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่แต่ยังเป็นวิสาหกิจชุมชนแบบดั้งเดิมก็คือการผลิตผ้าทอครับสินค้าเกษตรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปไกลกว่านี้ได้สิ
อืม อืม
อย่าอย่าลืมว่าพื้นที่กัลยานี่เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากและก็
ครับ
for information ของทุกคนนะก็คือเป็นพื้นที่ป่าสนที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
อืม
เป็นพื้นที่ป่าสนที่ใหญ่ที่สุดปัญหาอีกประการนึงคือว่าเออทรัพยากรเหล่านั้นมันถูกใช้อย่างเหมาะสมหรือไม่ครับและใครสามารถเข้าถึงได้บ้างอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ยังไม่มียังเรายังไม่มีข้อมูลว่าพื้นที่ป่านะครับอาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาทำไปหลายกลุ่มแล้วแต่ว่าข้อมูลที่เรามีคือเรายังไม่ทราบว่าพื้นที่ใช้สอยไปเท่าไหร่
อืม ครับ วิสาหกิจชุมชน ในที่นี้ที่เราหมายถึงก็คือหมายความว่าการทำการค้าขายของของคนพื้นถิ่นอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
คือวิสาหกิจชุมชนมันเป็นการรวมกลุ่มที่เขาต้องจดทะเบียนเป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่ที่ทำผลิตคือมันมีพรบจัดตั้งมันมีมีกฎหมายกับควบคุมอยู่นะครับคล้ายๆสหกรณ์เขาก็มีกลุ่มที่จัดตั้งรวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตสินค้าร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืม
เราก็ลองลองให้เขาพัฒนาสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมาก็เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปอย่างหนึ่งขึ้นมาดูซิว่ามันมันจะทำได้ไหมครับก็กลายเป็นอาหารที่เป็นวัฒนธรรมของเขาเลยก็คือข้าวเบอะครับข้าวเบอะลองทำข้าวเบอะสำเร็จรูปดูข้าวเบอะมันเป็นเป็นอาหารที่เขากินเป็นปกติ
อืม อืม
มันเหมือนคล้ายๆกับข้าวต้มกึ่งกึ่งโจ๊กครับคำว่าเบอะหมายถึงว่าบานข้าวเบอะก็คือการการต้มให้ข้าวมันอืดใช่ไหมให้อืดให้มันพองตัวขึ้นมาความสำคัญของมันก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการทำให้อาหารเนี่ยมันสามารถที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้มากยิ่งขึ้นคือลำพังข้าวหุงอย่างเดียวมันมันได้น้อยนะเขาก็เอาไปทำให้ต้มให้มันเบอะให้มันอืดอีกอย่างที่มันสัมพันธ์ก็คือมันไปสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของเขาด้วยครับสิ่งที่อยู่ในข้าวเบอะส่วนใหญ่จะเป็นผลิตผลทางเกษตรประจำฤดูกาลหรือว่าเป็นพวกผักที่เขาถนอมไว้ครับพวกผักกาดแห้งหน่อไม้อะไรครับที่เขาถนอมไว้แบบก็เป็นเป็นส่วนประกอบหนึ่งของชีวิตเขาเลยก็เลยมองว่าเอ้ย
ครับ ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นจิตวิญญาณของพี่น้องปกยอนะอะไรครับ
ครับ อืม
ลองขยับดูไหมจริงๆเราไม่ได้คาดหวังให้มันแบบโอ้โหขายดีไปเทน้ำเทท่าตัดชิงตลาดกับโจ๊กสำเร็จรูปอันนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราอยากให้ให้ให้พี่น้องที่เขาทำงานที่เขาเห็นศักยภาพของตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำมันมันทำได้นะถ้ามัน
ครับครับ ครับ อืม
มันไปได้ไกลขนาดไหนมันจะขยับอะไรต่อได้บ้างอย่างนี้เป็นต้นละกันครับ
อืม ครับโอ้น่าสนใจมากลืมเมื่อกี้ก็ลืมนะฮะตั้งแต่แรกก็ลืมว่าเอ่อลืมแนะนำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่เราไปเนี่ยคือคือกลุ่มชาติพันธุ์อะไรนะฮะจริงๆเขาเขาเขาเรียกอะไรฮะจริงๆแล้วเนี่ยชื่อเต็มๆจริงๆของเขาคือ
ปากกากยอ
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 อืม
คือคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะคุ้นว่าเป็นเป็นชาวกะเหรี่ยงก็ยังพอเรียกได้อย่างเช่นว่าถ้าทำกะเหรี่ยงอาหารกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงเราเคยได้ยินเนื้อพริกกะเหรี่ยงหรือว่าแบบว่าทำกะเหรี่ยงคือกะเหรี่ยงที่อยู่ในกะยาในชุมชนที่เราไปล่าสุดเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นเป็นกะเหรี่ยงที่เป็นสกอกับกะเหรี่ยงโป
อืม อืมอืม
ครับ ก็ก็คือมีหลาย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 สายเหมือนกันแต่ว่าหลักๆอ่ะเราจะเรียกเขาว่าเป็นปากกากยอคือซึ่งปากกากยอในภาษากะเหรี่ยงเนี่ยแปลว่าคนเนี่ยคือมันเป็นลักษณะของการโต้กลับเนาะเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเรียกเขาว่ายางซึ่งซึ่งโอเคแล้วมัน offensive คือยางเนี่ยมันมาจากการที่เรามองว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในป่า
ครับ อืม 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 ครับ
แล้วป่าที่ที่เขาอาศัยอยู่ส่วนใหญ่เป็นป่าป่ารักต้นรักที่ที่ที่ใช้ยางใช่กรีดยางมาใช้
อ๋อ อ่ะ ครับ กรีดยางอ๋อเลยเรียกเขาว่ายาง
เรียกว่าเป็นยาง
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
ก็เขาก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยางเป็นคนนะครับก็เลยเรียกตัวเองว่าเป็นปากกากยอก็คือเป็นคนนั่นเอง
ครับ อื
ปัจจุบันก็กลายเป็นคำที่ค่อนข้าง
ม
official กว่าคำว่ากะเหรี่ยงหรือยาง
ครับครับครับ น่าสนใจนะก็คือชื่อชื่อเนี่ยมันก็บอกบ่งบอกได้หลายอย่างก็คือพูดง่ายๆว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเขาก็มีเขาเรียกอะไรอัตลักษณ์ใช่ไหมของของเขาเองแล้วเขาก็พยายามที่จะบ่งบอกว่าเขาเป็นใครก็คิดว่าน่าน่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่ให้กลุ่มของเขาเองเนี่ยบอกว่าเขาเขาอยากให้เรียกเขาว่าอะไรมากกว่าที่จะให้คนอื่นไปเรียกเขาว่าอะไรใช่ไหมฮะอันอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะมีความสำคัญตรงนี้เอ้ยผม
อืม
ผมจำได้ว่าเฟิร์สเคยบอกผมเรื่องอีกอาทิตย์หนึ่งเรามาอีกไหมใช่ไหมเพราะว่าจะเป็นวันปีใหม่หรือวันอะไรนะ
อ่าเป็นเป็นปีใหม่กะเหรี่ยงเขาเรียกอย่างนี้
เป็นปีใหม่กะเหรี่ยงเป็นเป็นยังไงฮะอันนี้เล่าเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อเมื่อกี้เราเราพูดในเรื่องของอาหารพูดในเรื่องของอะไรไปแล้วน่าสนใจมากนะฮะก็
ใช่ คือ อ่า ใช่ ครับ
อันนี้คุยเรื่องวัฒนธรรมสักนิดหนึ่งสักเรื่องหนึ่งอะยกตัวอย่างว่าเรื่องปีใหม่กะเหรี่ยงเป็นไงฮะ
เอาอย่างนี้ก่อนคือผมก็ไม่เคยไปนะแต่ว่าอ่ะอธิบายอย่างนี้ก่อนคือชาติพันธุ์ที่เป็นกะเหรี่ยงส่วนหนึ่งเป็นเป็นนับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับแต่พื้นที่เนี้ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกะเหรี่ยงที่นับถือพุทธเป็นหลักนั้น center ของพุทธก็คือวัดเลยแล้วก็ในช่วงประชาสัมพันธ์นะครับเผื่อใครสนใจนะครับคือช่วงประมาณวันที่ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ครับก็จะมีการจัดงานทำบุญใหญ่เหมือนกับเป็นการทำบุญของชุมชนก็เหมือนกับงานบุญที่ใหญ่ที่สุดของชุมชนเขาเรียกว่าเป็นการฉลองปีใหม่ไปเลยละกัน
อืมอืม
เหมือนเป็นการทำบุญปีใหม่ครับแล้วก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆครับมีการทำพิธีต่างๆนะซึ่งผมก็ไม่เคยไปนะผมกำลังจะไปก็จะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับวัฒนธรรมที่สำคัญจริงๆของของพี่น้องปากกยอก็คือเป็นวัฒนธรรมพุทธที่แน่นอนมันมีเบสของวัฒนธรรมแบบความเชื่อเรื่องผีอับเซาท์เอเชียเราแน่นอนอยู่แล้วล่ะเบสมันเป็นศาสนาผีนะครับ
อืม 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 ครับ ครับ
อันมีอันนึงที่ผมอยากเล่ามาก็คือความเชื่อเรื่องการดูแลรักษาทรัพยากรคือเคยเห็นข่าวไหมรัฐชักมักชอบประโคมข่าวว่าพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในป่าเนี่ยเป็นผู้ทำลายทรัพยากรนะครับเป็นเป็นคนที่ไปลุกล้ำพื้นที่ป่าไปป่าของรัฐใช่ไหมครับที่เขากำหนดว่าห้ามใช้ห้ามเข้าเนี่ยก็ก็มีคนบุกรุกแต่จริงเอาง่ายๆถ้าเกิดเขาอยู่มาก่อนก่อนที่โอ้หลายร้อยปีก่อนที่รัฐจะตีว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าด้วยซ้ำแต่พอภายหลังเนี่ยไอ้ตัวพื้นที่ใหม่มันมาทับใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่ถูกขับไล่ออกจากบ้านตัวเองโดยด้วยภาพจำที่ว่าโอ้โหเขาเป็นคนตัดไม้ทำลายป่าทำไร่เลื่อนลอยก็มีวัฒกรรมต่างๆที่โผล่ออกมาแล้วก็โอ้โหรัฐก็เอาไป
อืมอืมอืม ครับ อืม อืม
practice จริงๆว่าโอ้โหคนพวกนี้ต้องถูกห้ามเข้าป่านะอะไรเงี้ยแต่ไอเดียจริงๆถ้าเกิดเราไปขุดขุดดูความเชื่อเนาะหรือเป็นจักรวาลวิทยาที่เขาใช้ในการดำรงชีวิตจริงๆเนี่ยเขามองว่าป่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาเลยหลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับขวัญขวัญนะคือขวัญเนี่ยมันเป็นต้นรากศาสนาแบบศาสนาผีใช่ไหมครับคือคือคนเราไม่มีวิญญาณเนาะในศาสนาผีคนเรามีขวัญใช่ไหมครับขวัญแบบทั่วไปเนี่ยเราจะคิดว่าคนอย่างอย่างคนภาคเหนือจะเชื่อใช่ไหมครับว่าว่าร่างกายเรามีขวัญอยู่สามสิบสองขวัญใช่ไหมสามสิบสองขวัญก็คืออยู่ตามอวัยวะต่างๆในร่างกายเราทั้งสามสิบสองขวัญเลยใช่ไหมครับแล้วคนที่สติสตังค์ไม่ไม่สมประกอบเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะคิดว่าอ๋อขวัญมันหายใช่ไหมขวัญมันหายมันทำให้มันไม่เต็ม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็เลยต้องมีวิธีการไปซ่อนขวัญใช่ไหมครับหรือไปตามขวัญมาสู่ขวัญสู่ขวัญคือเอาขวัญมาสู่ตัวใช่ไหมครับคือการสู่ขวัญก็คือเอาให้วิญญาณมันเต็มเนื้อเต็มตัวเอ้ยขวัญมันเต็มเนื้อเต็มตัวใช่ไหมครับให้คนมันสมบูรณ์แบบคือมีสามสิบสองขวัญปากกยอก็มีความเชื่อแบบขวัญเหมือนกันครับเป็นเป็นรากวัฒนธรรมผีร่วมเนาะ
อ่าโอเค อืมโอเค ครับ อืม
แต่เขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดขวัญ
อืม
แต่ที่น่าสนใจคืออยู่กับมนุษย์หรืออยู่กับตัวเราแค่ห้าขวัญขวัญอยู่กับตัวแค่ห้าขวัญคือมีการจอมขวัญนะครับตรงตรงกระหม่อมเรามีแล้วก็อีกแขนสองข้างขาสองข้างแค่นั้นเอง
อืม อืม
อีกสามสิบสองขวัญ คุณไอซ์ลองเดาว่ามันไปอยู่ตรงไหนบ้าง
อยู่ตรงหัวใจหรือเปล่าครับนี่ผมเดาแบบว่าวัยรุ่นนิดนึงอะฮะ
อืม ก็ไม่ใกล้เคียงนะขวัญอีกสามสิบสองเนี่ยมันไปอยู่ในป่าครับใช่เขาจะมีสัตว์สัตว์ที่ใช่เป็นสัตว์ต่างๆขวัญเขาอยู่ในสัตว์ในในหมูป่าในเสือในนก
Forest เนี่ยนะ อื มโอ้โห
ในจิ้งหรีดในคางคก
ครับ
เนี่ยครับสัตว์เหล่านี้มันสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของระบบนิเวศที่อยู่ภายในป่าด้วยเมื่อตัวคนเราเนี่ยขวัญเราไปผูกอยู่กับป่าแปลว่าป่าเป็นส่วนหนึ่งของเราและเราก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
อืม อืม โอ้โห อื
อันนี้คือลักษณะของการผูก
ม ยอด
ให้คนมีมี engage ร่วมกันกับป่าครับ
ครับครับ
แล้วเขาจะทำลายตัวเขาเองทำไมถูกไหมเพราะว่าเขากับป่าคือส่วนส่วนประกอบสิ่งเดียวกัน
อ๋อ อืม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 ครับ
แล้วมันมีอีกพิธีหนึ่งที่ที่เขาทำมาตลอดในหลายพื้นที่พื้นที่ที่ผมไปที่เป็นปากกยอก็จะทำเหมือนกันแทบทุกอย่างทุกทุกที่ก็คือเมื่อเด็กเกิดใหม่เขาจะใช้ไม้ไผ่
อืม อืม
ครับทำให้มันคมแล้วก็ตัดสายสะดือใช่ไหมครับทำคลอดแบบโบราณเนาะแต่ปัจจุบันนี้ไปทำที่โรงพยาบาลผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหมนะเขาจะเก็บสายสะดือและรกของเด็กไปผูกติดกับต้นไม้หนึ่งต้นแล้วให้เด็กคนนั้นเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ดูแลต้นไม้ต้นนั้นเป็นเป็นตัวแทนของคุณลักษณะความคิดเรื่องขวัญกับความเชื่อแบบนี้มันคล้ายๆกับความเชื่อเรื่องโทเทมใช่ไหมแบบพวกมนุษย์มนุษยวิทยาเชื่อใช่ไหมคือเป็นตัวแทนทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่งที่เป็นสัตว์เป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เขาอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้
ครับ อืม อ่า อืม อ่าโอเค อืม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  ครับครับ อ่า โอ้ โอ้น่าน่าน่าสนใจมากนะครับคือวิธีคิดแบบที่มันแตกต่างกับวิธีคิดของเราเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันน่าน่าน่าสนใจจริงๆนะก็อาจจะถือเป็นนะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างพวกเราเนี่ยศึกษาเรื่องของการเมืองนะฮะของรัฐศาสตร์ของอะไรพวกนี้ก็จะไปสนใจเรื่องพวกนี้หรือว่าอาจจะความคิดเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็เป็น sandbox เป็นอะไรไปนะแต่ว่านักมนุษยวิทยาพวกนี้ที่ต่างๆที่เขาสนใจเรื่องวัฒนธรรมชาติพันธุ์เป็นเป็นเป็นหลักเลยเงี้ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะก็คือเขาเขาก็มีการศึกษากันอยู่บ้างนะก็ก็น่าสนใจดีนะใครสนใจก็น่าจะไปหาอ่านแต่คืนนี้กลับมาชวนคุยเรื่องนี้นิดนึงครับเรื่องที่เราไปกันเนี่ยนะฮะในฐานะที่พวกเราก็เป็นคนเรียนรัฐศาสตร์มาอยู่บ้างเนี่ยนะครับนะก็สนใจเรื่องของการ inclusion นะหรือการควบรวมอะไรประมาณนี้นะของของของรัฐกับกับกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านั้นซึ่ง งานโฟกัสกลุ่มที่เราขึ้นไปทำด้วยกันเนี่ยก็จะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งใช่ไหมฮะที่ถามว่ากลุ่มชาติพันธุ์ของของท่านเนี่ยนะครับในที่นี้ก็หมายถึงกลุ่มปกาเกอะญอที่เราไปทำเนี่ยนะฮะก็มีมีการเขาเรียกว่าอะไรได้รับการปฏิบัติจากรัฐที่เป็นธรรม
อืม
แล้วหรือไม่อะไรประมาณนั้นและคุณยังต้องการอะไรอีกอย่างเงี้ยต้องการอะไรที่ให้รัฐมา ดูแลคุณอีกหรือคุณต้องการอะไรจากรัฐอีกเนี่ย ในตรงเนี้ยจากที่คุณเฟิร์สได้ ไปคุยกับเขามาเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้จากความเห็นหรือว่าจากความต้องการของเขานี่เขาต้องการอะไรบ้างครับ
เราเชิญใช่ไหมครับผู้ที่ที่เป็นชาติพันธุ์ประมาณสิบเอ็ดท่านเนาะในในวันนั้นที่ที่เข้ามาร่วมคุยกับเราว่าว่าเขาคิดเห็นอย่างไรไงครับกลายเป็นว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดคนนี้คิดเห็นตรงกันนะครับสิบเอ็ดศูนย์เลยนะครับว่าว่าเขายังได้รับการดูแลที่ยังไม่ไม่ไม่ดีพอจากภาครัฐแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นการพูดถึงความไม่เท่าเทียมในทาง การเมืองอัตลักษณ์เท่าไหร่นะครับไม่เป็นเรื่องอัตลักษณ์ขนาดนั้นแต่ว่าเขากำลัง เสนอว่าสิ่งที่เขาไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็น พื้นฐานพื้นฐานมากๆในชีวิตของเขาก็คือเรื่องของปากท้องด้วยหลักๆเนี่ย พี่น้องปกายอในในกาลยาจะเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ สิ่งที่เขาต้องการหลักๆก็คือว่าให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในเรื่องของรายได้ด้วยนะคือพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าบางปีเนี่ยปลูกขิงนะปลูกขิง
อืม อืม อืม
ขิงเมื่อปลูกปุ๊บพอถึงฤดูออกใช่ไหมครับมันสินค้าเกษตรมันออกในในช่วงใกล้ๆกันเนี่ยมันล้นตลาด
ครับ อืม
แล้วรัฐไม่ได้เข้ามาช่วยไม่ไม่ตั้งแต่ต้นทางคือไม่ได้อุ้มเรื่องของต้นทุนอยู่แล้วเนี่ย
อืมอืม
แล้วยังไม่ไม่อุ้มเรื่องตลาดหรือแม้กระทั่งเรื่องของว่าเขาจะสามารถเอารายได้จากตัวที่เขาปลูกจากไหนเนี่ย มีมีคนหนึ่งบอกว่าก็ต้องทิ้งทั้งทั้งสวนไปเลยทั้งไร่ไปเลยว่าไม่เก็บ
อืมอืม
ก็ปล่อยให้มันแห้งหรือเน่าอยู่ในในสวนดีกว่าเพราะว่าเก็บเนี่ยไม่คุ้ม
ครับ
เก็บไม่คุ้มต้องมีค่าแรงค่าเก็บค่าดูแลอีก
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ <clears throat> เขารู้สึกร่วมกันว่า สิ่งที่เขาได้รับยังไม่เท่ากับคนในเมือง
อืม
นะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องนับถึงกรุงเทพเลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าว่าลักษณะของการรวมศูนย์ทรัพยากรมันมันรุนแรงมากใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ว่าแค่เอาตัวเมืองเชียงใหม่กับกับกาลยาที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
เรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานยังห่างไกลครับมีเด็กเด็กน้อยคนหนึ่งเขาเขาเป็นเด็กโรงเรียนโรงเรียนกาลยาเป็นโรงเรียนกึ่งประจำนะครับเป็นกึ่งประจำคือมีเด็กหอแล้วก็มีเด็กที่ไปกลับ
อืม
เขาเป็นเด็กหอแล้วเขาบอกว่าผมถามว่าไม่ได้กลับบ้านบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็สองเดือนกลับทีถามว่าทำไมล่ะมันมันไกลค่ะอะไรเงี้ยมันเข้าออกหมู่บ้านลำบากมาก
อืม อืม
แต่อยู่ในอำเภอนี้นะแต่ว่ายังเข้าออกลำบากอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเขาบอกว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะกลับไม่ได้ผมก็งงว่าทำไมกลับไม่ได้เขาบอกว่าถนนที่เข้าหมู่บ้าน เป็นดิน
อืม
นั้นมันไม่สามารถเดินทางได้เลยเขาบอกว่าอยากได้ถนนก่อนเลยเพราะว่าถนนมันมันเป็นหนทางที่เขาจะสามารถเดินทางแลกเปลี่ยนทรัพยากรได้ด้วยทำงานได้ด้วยส่งลูกไปเรียนอย่างเงี้ยครับมันมันมีปัญหาในเชิงโครงสร้างพื้นฐานเยอะซึ่งน่าสนใจที่พี่น้องปกยอเข้าใจพื้นฐานโครงสร้างการเมืองอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะผมคิดว่าพอๆกับกลุ่มนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยด้วยซ้ำ
อ่าอ่าครับ
และบางครั้งอาจจะชัดเจนกว่าเพราะว่ามันกระทบกับชีวิตเขาจริงๆด้วย
ใช่ เขาเจอปัญหาจริงๆอะนะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออยากจะกลับบ้านอะไรเงี้ยคือบางทีบางคนก็บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวอะไรเงี้ยคือบางทีการเมืองมันมันวิ่งเข้ามาหาเราเองอะเราไม่ได้อยากจะใช่ไหมบางคนก็ชอบคิดว่าการเมืองมันเป็นเรื่องในสภาในเรื่องที่คนต้องการอำนาจอะไรเงี้ยแต่บางทีการเมืองอีกแง่หนึ่งมันก็คือคือคือความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตเราอะแล้วเราไปเห็นคนอื่นเขามีความสะดวกสบายแต่ว่าทำไมเราไม่ได้เงี้ยมันก็คือเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรที่มันไม่ไม่เท่ากันมันก็คือเรื่องเรื่องการเมืองนั่นแหละเนี่ยมันมันหนีตรงนี้ไม่พ้นผมคิดว่า
อ๋อ ใช่ อืม อืม
ข้างบนเขาก็มีตรงนี้เหมือนกันซึ่งก็เป็นโอกาสดีนะที่เราได้ทำ
อืม
โครงการนี้ด้วยกันนะก็คือคือใครก็พูดแต่เรื่องพวกนี้แต่พอพอได้ไปเห็นสภาพการจริงๆบริบทจริงๆในพื้นที่จริงๆมันก็มันก็ไม่เหมือนกับที่ใครเขาเล่ามานะเราไปดูมันก็เออเราไปฟังความคิดเห็นของเขาว่าเขาต้องการอะไรเราเราได้ไปรับฟังเขาจริงๆถึงถึงตัวเนี่ยแล้วเขาก็ดู เขาดูมีความหวังมากขนาดที่ผมไปเนี่ยผมไม่ได้เป็นวิทยากรด้วยตัวเองใช่ไหมครับต้องต้องต้องให้คนที่เขาไว้วางใจเป็นอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือแน่นอนนะที่ที่ต้องให้คุณเฟิร์สเป็นแต่ว่าคือพอเราไปเนี่ยมันมันเป็นเหมือนคนที่เขาคิดว่าคือจริงๆผมก็พื้นเพเป็นคนเหนือนะนะ <laughs> คนคนลำปางเชียงใหม่เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ห่างไกลอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็คือเหมือนกับว่าพอพอเราไปมันเหมือนเราเป็นคนที่มาจากรัฐอ่ะเขาก็แบบว่ามีความหวังกับเรามากว่าเฮ้ยอันเนี้ยต้องส่งให้ถึงนะอย่างเงี้ยต้องเออต้องเอาไปพูดให้เขาฟังแล้วต้องให้เขากลับมาทำให้เราได้จริงๆอะไรประมาณซึ่งโอ้ก็ตอนตอนแรกก็คิดว่าแค่ไปฟังเขาเห็นแต่จริงๆคือเขามีความหวังกับพวกเราในระดับหนึ่งว่าเออเสียงที่เขาพูดออกไปนั้นเนี่ยเขาก็จะได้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 รับสิ่งที่เขาต้องการกลับมาไม่มากก็น้อยอะไรประมาณนี้ก็ก็ถือว่าถือว่าน่าสนใจมากเป็นการเปิดนะครับประสบการณ์ใหม่ในชีวิตผมเหมือนกันนะจริงๆผมก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้ไปนะก็ต้องขอบคุณคุณคุณเฟิร์สนะที่พาผมไปแล้วก็เป็นผู้เป็นวิทยากรกระบวนการในการถามคำถามด้วยแล้วก็ทำให้ทำให้เราได้ทราบถึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับนะอ่าก็ น่าน่าน่าสนใจมากผมก็เลยคิดว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ คุณผู้ฟังนะที่ฟังรายการของพวกเราอยู่นะตลอดด้วยนะครับนะสุดท้ายนี้นะคุณคุณเฟิร์สมีอะไรอยากจะกล่าวทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าเรื่องไหนก็ได้ไหมครับ
ผมชวนไปเที่ยวกัลยาณิวัฒนานะครับ
ครับ
ก็สำหรับใครที่อยากไป route เส้นเชียงใหม่นะสตาร์ทในเชียงใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็
อืม
ท่านไปนอนที่แม่ริมสักคืนหนึ่งไปเที่ยวน้ำตกน้ำตึกนะครับ ดูปางช้างแล้วก็วนขึ้นไปไกลนิดนึงนะครับไปนอนกัลยาสักคืนหนึ่งนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าวิถีชีวิตนะครับ
อืม
คนที่เขาอยู่ตรงนั้นจริง ๆ อาหารการกินนะครับ แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันมันน่าสนใจนะ แล้วมันมันเขา welcome นะครับเขาเป็นเป็นเป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ welcome และทันสมัยนะครับ ผมจะบอกให้ก่อนว่าเขาทันสมัยมากเนาะเขาสามารถคุยได้หมดมีมีแฟลชมีไปรษณีย์นะครับขาดแค่ไม่มีร้านสะดวกซื้อบางร้านแค่นั้นเองอ่าแล้วท่านตื่นเช้ามาท่านก็ไปทานกาแฟร้านเรอเพลอนะครับเรอเพลอเป็นภาษากะเหรี่ยงที่แปลว่าโบราณเนาะ
อ่า
อ่าท่านก็นั่งรถต่อไปเที่ยวปายนี่ใกล้หนาวแล้วนะครับท่านเที่ยวปายเป็นเป็น
โอเค อ่า
route เดียวกันเลยท่านก็วน
อืม
จะกลับทางแม่ริมเหมือนเดิมหรือจะวนไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนต่อก็ได้ อันนี้เป็นเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่หนึ่งเหมือนกันครับ
อืม อื มครับก็จริงๆเพิ่งไปดู Google Map เหมือนกันว่ามันก็อยู่ใกล้อำเภออำเภอปายใช่ไหมคนที่ชอบไปเที่ยวนั่นอยู่แล้วก็แวะสักหน่อยนึงนะครับจะได้ไปเห็นวิถีชีวิตที่แตกต่างแล้วก็อาจจะไม่เหมือนภาพจำของเราที่เราที่เราคิดว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับนะก็โอเควันนี้ต้องขอบคุณคุณเฟิร์สมากนะครับนะนักวิจัยนะครับนะจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนะที่ไปร่วมผจญภัยกับเรานะแล้วก็หวังว่าเมื่อคุณเฟิร์สไปมาอีกรอบนึงนะครับนะหรือว่าไปได้ผลงานผลวิจัยอะไรกันมาใหม่ๆนะมีอะไรมา explore ให้พวกเราอีกนะก็จะเชิญมาพูดคุยกับพวกเราอีกนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่นะซึ่งใช้คำว่า sandbox ด้วยตั้งแต่แรกนี่ผมถูกใจมากเลยนะว่าแบบเออคุณสามารถที่จะนำไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยคอนเซปต์เหล่านี้เข้าไปใช้ในบริบทพื้นที่เหล่านั้นได้นะซึ่งก็น่าสนใจมากๆนะครับนะก็ขอบคุณคุณเฟิร์สมากนะครับแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ